นอกจากนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะจากพรบปรองดองทั้งในสภาและก็นอกสภากันเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับโดยทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกนะครับว่าจะยกระดับการชุมนุมให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับหากว่าสภาไม่มีการถอนร่างพรบออกจากการพิจารณาในวันพรุ่งนี้นะครับโดยบอกว่าจะมีการขับไล่นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งด้วยนะครับขณะที่ทางด้านของวิปรัฐบาลซึ่งก็นำโดยนายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานวิปก็บอกนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ได้มีการเลื่อนการหารือร่างพรบปรองดองออกไปในเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นไปอย่าง เป็นไปด้วยความวุ่นวายครับหลังสสพรรคเพื่อไทยเสนอให้เลื่อนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติจำนวนสี่ฉบับขึ้นมาพิจารณาต่อวาระกระทู้ถามทั่วไปในวันพรุ่งนี้ครับขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันการบรรจุวาระเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งพิจารณาครับรายละเอียดทั้งหมดเราจะไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราครับจากคุณบุษกรแก้วดอนรีรายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาครับ
ค่ะคุณณัฐวัฒน์คะประธานสภาผู้แทนราษฎรยังระบุด้วยนะคะว่าหากพรรคประชาธิปัตย์หรือกลุ่มประชาชนกลุ่มใดที่ไม่เห็นด้วยกับร่างพรบทั้งสี่ฉบับก็สามารถนำเอากฎหมายมาเพื่อเป็นการพิจารณาร่างปรองดองในครั้งนี้ได้ด้วยค่ะ โดยบรรยากาศก่อนการประชุมนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติว่าเป็นไปตามข้อบังคับรัฐธรรมนูญส่วนจะเลื่อนการพิจารณาเป็นวันพรุ่งนี้หรือไม่ต้องประเมินสถานการณ์การชุมนุมอีกครั้ง หากผู้ชุมนุมปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายก็ไม่น่าจะเป็นห่วงซึ่งถือเป็นสีสันในระบอบประชาธิปไตยทั้งนี้หากพรรคประชาธิปัตย์และประชาชนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยสามารถเสนอกฎหมายควบคู่มาได้โดยไม่ถือว่าล่าช้าเกินไปพร้อมเห็นว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมีการพิจารณาร่างพรบทั้งปรองดองทั้งสี่ฉบับพร้อมกันสามวาระส่วนการประชุมหน้าอาคารรัฐสภาได้ประสานตำรวจนครบาลดูแลความปลอดภัยขณะเดียวกันได้เรียกประชุมตำรวจภายในรัฐสภาและรปภ.หามาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอีกทางหากมีการชุมนุมยืดเยื้อขอให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแต่หากฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ก็
ในลำดับต่อไป
ฝ่าย
ขอทูลเชิญ
ฝ่าย
และเรียนเชิญคณะกรรมการและท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่านและท่านรองประธานวุฒิสภาทั้งสองท่าน
อย่างพรรคเพื่อไทยนี่นะเสนอมา มีสองฉบับ สองฉบับนะฮะ ซึ่งก็เห็นต่างเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็
เพราะประชาธิปัตย์เนี่ยก็สามารถที่จะเสนอสองฉบับได้เหมือนกันนี่
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับ ผู้รับทุนด้านหน้าค่ะ
ถูกไหมฮะ อาจจะให้
ขอเรียนเชิญค่ะ
กลุ่มประชาชนที่ไม่เห็นด้วยแล้วเห็นสอดคล้องกับทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอเสนอเอ่อเหมือนกับพรรคเพื่อไทยเสนอ สสก็ช่วยลงนาม เซ็นชื่อกันก็ก็น่าจะได้
ด้านนายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเปิดเผยหลังหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเกี่ยวกับแนวทางการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติโดยพรรคร่วมรัฐบาลพิจารณา ทั้งหมดมีมติเห็นชอบให้ขอมติที่ประชุมเลื่อนร่างพระราชบัญญัติปรองดองขึ้นมาพิจารณาเป็นวาระด่วนโดยจะเริ่มการพิจารณาในวันพรุ่งนี้เนื่องจากที่ประชุมเห็นว่าเป็นกฎหมายที่มีประโยชน์ต่อบ้านเมืองสร้างความสงบสามัคคีและความมีเอกภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันกับนานาชาติทั้งในเรื่องของการค้าขายหรือการติดต่อในด้านอื่นๆโดยยืนยันว่าเป็นการพิจารณาตามปกติไม่ใช่การพิจารณาสามวาระรวดตามที่เป็นข่าว สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ทำหน้าที่ประธานการประชุมบรรยากาศเป็นไปอย่างตึงเครียดหลังจากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยเสนอต่อที่ประชุมให้นำเอาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติจำนวนสี่ฉบับขึ้นมาพิจารณาเป็นวาระแรกของการประชุมทำให้สสพรรคประชาธิปัตย์ประท้วงพร้อมตั้งคำถามต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงการบรรจุร่างพระราชบัญญัติปรองดองทั้งสี่ฉบับว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนและชอบด้วยข้อบังคับหรือไม่ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันว่าการบรรจุระเบียบวาระทำตามหน้าที่ของประธานที่จะเป็นผู้วินิจฉัยด้วยความถูกต้องซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองและการเงินตามที่ฝ่ายค้านกังวลประกอบกับเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งพิจารณาเนื่องจากผลสำรวจความคิดของประชาชนพบว่าส่วนใหญ่ต้องการให้ประเทศปรองดองอย่างไรก็ตามหากมีสมาชิกท่านใดสงสัยสามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลตีความได้
โดยการที่จะขอเลื่อนเรื่องด่วน ที่บรรจุอยู่ในระเบียบวาระการประชุม ที่ท่านประธานกรุณาบรรจุเพิ่มเติมนะครับ เรื่องด่วนลำดับที่ยี่สิบเจ็ดลำดับที่ยี่สิบแปด ลำดับที่ยี่สิบเก้าและลำดับที่สามสิบ เรื่องด่วนลำดับที่ยี่สิบเจ็ดเป็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติพศ ซึ่งพลเอกสนธิบุญยรัตนกรินกับคณะเป็นผู้เสนอ เรื่องด่วนที่ยี่สิบแปดเป็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติพศ ที่นายนิยมวรปัญญากับคณะเป็นผู้เสนอ เรื่องด่วนที่ยี่สิบเก้าร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติพศ นายสามารถแก้วมีชัยกับคณะเป็นผู้เสนอ และเรื่องด่วนที่สามสิบครับ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติพศ นายณัฐวุฒิสายเกลือกับคณะเป็นผู้เสนอ ขึ้นมาพิจารณา ต่อจากวาระกระทู้ถามทั่วไป ขอผู้รับรองครับ
ร่างฉบับนี้เนี่ยเข้ามาสู่ที่ประชุม โดยขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งหก วรรคห้า มาตรา สามศูนย์เก้า และมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สามมาตราท่านประธาน และท่านประธานจะดึงดันมาได้ไงท่านประธานก็รู้อยู่แล้วว่ามันขัดรัฐธรรมนูญ ท่านประธานเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านไม่มีที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะครับ มันผิดรัฐธรรมนูญท่านดึงดันเข้ามาทำไม เป็นผมฉีกทิ้งไปเลยท่านประธานฉีกทิ้งจบเลยท่านประธาน จะได้จบ
ไม่ใช่เป็นอำนาจของประธานแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นถ้าท่านประธานจะมาตอบว่าท่านประธานวินิจฉัยถูกแล้ว ผมยืนยันและผมประท้วงตรงนี้และจะประท้วงต่อไปว่าท่านประธานทำผิดรัฐธรรมนูญ เมื่อท่านประธานทำผิดรัฐธรรมนูญ บรรจุร่างพระราชบัญญัตินี้เข้ามาแล้วจะมาเสนอให้พิจารณาลงมติในญัตตินี้ก็ไม่ชอบครับ ถ้าประธานอ้างข้อบังคับผมก็จะบอกประธานว่ารัฐธรรมนูญใหญ่กว่าข้อบังคับ ถ้าท่านประธานไม่เคารพรัฐธรรมนูญพวกผมก็ไม่ต้องเคารพท่านประธาน
เรื่องด่วนหรือเรื่องเป็นพรบการเงินหรือไม่ เป็นอำนาจของประธานซึ่งได้วินิจฉัยและบรรจุในระเบียบวาระเรียบร้อย แล้วก็ผ่านขั้นตอน ตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เสนอญัตติ ให้มีการเลื่อน ญัตติขึ้นมาพิจารณาก่อน มีผู้รับรองถูกต้อง ผมก็ต้องดำเนินการต่อไปส่วนท่านที่ยังสงสัยว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือไม่เนี่ยท่านก็สามารถยื่นตีความได้ ท่านทำไมไม่ใช้ช่องทางนั้นล่ะครับ